สำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาของ iPhone สอง รุ่นเป็น iPhone รุ่นใหม่เลยนะครับก็คือ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus มีการลดราคาน่าสนใจในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมแบบนี้นะครับซึ่งใครที่อยากจะได้ iPhone 16 หรือว่า iPhone 16 Plus ราคาพิเศษราคาถูกนะครับบอกเลยว่าต้องไม่พลาดสำหรับคลิปวันนี้ ในเรื่องของสเปคนะครับ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus แน่นอนว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดในตอนนี้นะครับซึ่ง iPhone สอง รุ่นนี้ก็เปิดตัวมาด้วยราคาที่ไม่เท่ากันนะครับสำหรับ iPhone 16 ขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว เปิดตัวมาด้วยราคาประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับส่วน iPhone 16 Plus ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว เปิดตัวมาด้วยราคาประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับแต่ว่าตอนนี้ราคาลดลงมาเยอะมากๆนะครับสำหรับ iPhone สอง รุ่นนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปรหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับเดี๋ยวลองมาดูข้อมูลราคาข้อมูลโปรโมชั่นกันว่าในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมแบบนี้นะครับ iPhone สอง รุ่นนี้ล่าสุดลดราคาเหลือเท่าไหร่ แล้วก็ซื้อแบบไหนคุ้มที่สุดนะครับเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งวันนี้เป็นวันแรกสำหรับโปรโมชั่น Mid Month Sale นะครับก็ต้องบอกว่ามีคูปองส่วนลดแจกให้เยอะแล้วก็ราคาพิเศษด้วยไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus เราไปดูกันที่ iPhone 16 กันก่อนนะครับนี่นะครับร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple วันนี้เป็นวันแรกนะครับสำหรับโปรโมชั่น Mid Month Sale ลดราคากลางเดือนนะครับลดจัดหนักให้ถึง สาม วันเลยนะครับเริ่มวันนี้ สิบห้า พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับกดเข้าไปที่ลิงก์ไปเก็บคูปองส่วนลดมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้เลยจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับราคาล่าสุดก็ขายอยู่ที่ สองหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเก็บคูปองนะครับนำมาใช้ลดเพิ่มได้อีกตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับถ้าเก็บคูปองได้ถึง สองพัน ราคาก็จะเหลือเพียงแค่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นวิธีการจ่ายเงินมีหลายแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการจ่ายผ่านบัตรเครดิตการจ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับหรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้สูงสุดถึง ยี่สิบ เดือนผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ บาทต่อเดือนเท่านั้นซึ่งวิธีการผ่อนถึงแม้ว่าจะไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถเลือกผ่อนกับ Lazada โดยตรงได้นะครับมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีความจุมี สอง ความจุนะครับก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับสำหรับร้านนี้ iPhone 16 ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สองห หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของสีมีทั้งหมด ห้า สีความจุมี สาม ความจุนะครับ วิธีการจ่ายเงินร้านนี้ไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้ แต่ว่าผ่อนได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้จ่ายผ่านทาง mobile banking ได้นะครับ สะดวกแบบไหนก็เลือกได้ในขั้นตอนของการจ่ายเงิน สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 16 Plus ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple สำหรับโปร Mid Month Sale ก็แจกคูปองส่วนลดพิเศษให้เช่นเดียวกัน มีทั้งคูปองลด หนึ่งพัน บาท ลด สองพัน บาท ลด สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถกดเข้าไปเช็คคูปองก่อนซื้อได้ จากราคาปกติ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด ยี่สิบ เดือน มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับ ความจุมี สาม ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus เครื่องเปล่าไม่ติดโปรจากทางด้านแอป Lazada นะครับ ชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ อย่าลืมกดที่ลิงก์เข้าไปเก็บคูปองนะครับ ถ้าเราได้ราคาพิเศษก็สามารถสั่งซื้อกันได้เลย ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ ก็มีโปรโมชั่น Mid Month Sale เช่นเดียวกันสำหรับ iPhone 16 นะครับ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ส่วน iPhone 16 Plus นะครับ ก็ขายโดยทางร้าน iStudio เหมือนกัน ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ จากราคาปกติ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ก็ลดราคาพิเศษเหลือ สามหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น เก็บคูปองส่วนลดนำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้อีกตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทเลยนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus จากทางด้านแอป Shopee นะครับ เครื่องเปล่าไม่ติดโปร ชอบรุ่นไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ เป็นโปรใหม่ราคาใหม่ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมมาดูกันว่า iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus รุ่นไหนที่มีโปรโมชั่นน่าสนใจแล้วก็น่าซื้อที่สุดนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกก็จะเป็นของค่าย ดี แท็ก นะครับ หรือว่า True ดี แท็ก ห้า จี สำหรับ iPhone 16 นะครับ ราคาล่าสุดขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่ มื่นเก้าพันเก้าร้อย สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจนะครับ ซึ่งราคานี้ก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ หรือว่าลูกค้าของ ดี แท็ก ก็ซื้อได้ที่ราคานี้เลย ส่วนลูกค้า ดี แท็ก ที่มีสถานะเป็น Platinum แล้วก็ Gold Member นะครับ ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ส่วนลดนะครับก็จะมีให้ สอง แบบก็คือส่วนลดจากการย้ายค่ายนะครับ ลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ส่วนลดตรงด้านล่างนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราใช้ ดี แท็ก มานานก็สามารถนำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้นะครับ ลดสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท เพราะฉะนั้นเราก็จะมีส่วนลดอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถไปสอบถามก่อนที่จะซื้อได้ที่ศูนย์ True ดี แท็ก ห้า จี ทุกสาขานะครับ ส่วน iPhone 16 Plus ก็ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สองหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน หรือว่าลูกค้าของ ดี แท็ก นะครับ ราคาเท่ากันคือ สองหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบ บาท ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ลูกค้า ดี แท็ก ที่มีสถานะเป็น Platinum แล้วก็ Gold Member นะครับ ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบ บาท ส่วนลดก็จะมีเป็นส่วนลดของการย้ายค่าย หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ส่วนลดพิเศษอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True ดี แท็ก ห้า จี หรือว่าศูนย์ ดี แท็ก Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายที่สองสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย ais iPhone 16 นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สองหมื่นสองพัน นะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้าของ ais นะครับ ราคาเท่ากัน ถ้าย้ายค่ายก็ลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งออนไลน์ได้นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีความจุมี สาม ความจุ ส่วน iPhone 16 Plus นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สองหมื่นห้าพันสามร้อย ย้ายค่ายก็ลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน เหมือนกัน วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเขา แต่ว่าถ้าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้เลยนะครับ ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H สำหรับ iPhone 16 นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สั่งออนไลน์นะครับ ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่ม หนึ่งพัน บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับสำหรับลูกค้าปัจจุบันก็ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สองหมื่นเจ็ดร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นสองพันสองร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ลูกค้าใหม่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่น หกพันเก้าร้อย บาท ส่วน iPhone 16 Plus นะครับลูกค้าปัจจุบันซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบ บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ โปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ ทั้ง สาม โปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่นะครับราคา สองหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท สัญญา สิบสอง เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา สองหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบ ย้ายค่ายออนไลน์ราคา สองหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบ เหมือนกัน เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ก็ราคา สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus นะครับคลิปนี้ผมสรุปมาให้ทั้งการซื้อแบบติดโปรแล้วก็ซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยถ้าอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้เลยลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ